สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มกราคมนะครับ ก็คลิปนี้คลิปที่สองวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นการลองส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นการลองอ่าเพย์หนึ่งนะครับ ลูกค้าก็ในนี้จะมีสามลายนะครับ ลายหนึ่งอ่า <coughs> แล้วก็ในสี่แผ่นเดียวนะครับ ลายหนึ่ง เอ่อ Guitar Freak แผ่นเดียวนะครับ ผมเปิดลองไปเลยเนาะแล้วก็อีกลายหนึ่งจะสี่เกมตัวนี้นะครับ อ่า ก็ค่าธรรมเนียมขึ้นแล้วนะครับ แต่ชุดนี้ที่ลูกค้าสั่งมายังเป็น หกสิบสี่ อยู่เลย ผมยังไม่ได้ขึ้น ราคาเลยนะครับ นะ เนี่ยแล้วก็ไนท์นะครับ แผ่นเดียวก็ผมก็โดนค่าธรรมเนียมไปสิบบาทละ นะครับ แล้วก็ Guitar Freak Guitar Freak ยังเก้าบาทอยู่ เนี่ยเก้าบาทอยู่ โอเคอยู่ แต่ตัวนี้ นะที่สี่แผ่น ก็โดนไปสามสิบแปดนะเก้าสี่สามสิบหกนะมันโดนบวกอีกสองถ้าถ้าถ้าค่าธรรมเนียมเดิมคือเก้าบาทสี่แผ่นมันสามสิบหกนะมันก็โดนขึ้นมาสองบาทนะครับเป็นสามสิบแปด ลูกค้ารายนี้ไม่ได้ใช้ส่งฟรีด้วยมั้งอ่าไม่ได้ใช้เนี่ยจ่ายค่าส่งยี่สิบเก้านะครับ จ่ายค่าส่งเพราะฉะนั้นผมไม่ให้โบนัสนะหมายถึงว่ากล่องแถมนะครับก็จะคือจะให้กล่องตามปกติที่ที่จะให้ได้นะครับนะค่าเกมสองร้อยห้าสิบหกนะครับมันจะเป็นหกสิบสี่หมดเลยอ่ะมันยังไม่ได้ขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นยอดสองร้อยห้าสิบหก นะครับแล้วก็โดนหักสามสิบแปดนะ เอ่อสองร้อยห้าสิบหก สามสิบแปด นะครับ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูปล่อยมันเล่นมานะครับแล้วก็ค่าของสองร้อยนะครับ เนี่ยมาเหลืออยู่สิบแปดบาทนะครับ นะ อันนี้ยังไม่ได้หักค่ากล่องนะครับคือถ้าหักห้ากล่องถ้าผมซื้อกล่องใบใหม่ให้ลูกค้าใบหนึ่งอ่ะมันก็หักอีกห้าบาทนะครับแล้วทีนี้ถ้าถ้าห้าบาทมาเหลือสิบสามเนี่ยสิบสามผมให้สองกล่องมันให้ไม่ไหว นะคือตอนเนี้ย นะสิบสามผมให้สองกล่องมันให้ไม่ไหว นะครับก็เลยจะขอกล่องนะครับที่ใส่ลูกค้าเป็นกล่องใช้แล้วนะครับนะก็คือไม่ต้องไปหักห้าบาทเนี่ยเอาเอาลบห้าบาทออกเนี่ย นะครับเพื่อให้มันเหลือสิบแปดบาทแล้วสิบแปดบาทเนี่ยผมให้สองกล่องได้ นะครับนะเข้าใจเนาะก็คือผมให้กล่องใช้แล้วแต่มันเพิ่มเพิ่มกล่องให้เป็นสองกล่องนะครับอย่างที่บอกถ้ามันหักหักแล้วให้สองกล่องอีกมันหักหักไม่ไหวก็คือขอขอขอเป็นกล่องใช้แล้วไปเนี่ย ก็ ด้วย ตอนถ่ายผมอยู่ในกล้อง กล้องใหญ่อยู่ สะดุดอาการหน่วงนะเนื่องจากที่บอกมือถือมันอัปโหลดคลิปที่หนึ่งอยู่ก็ไม่รู้ว่าถ้าดูถ้าดูเนี่ยมันจะเป็น ถ้าผมกดกอดูกดกดกดดูคลิปเนี้ยมันจะสะดุดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองดูถ้าเกิดมันสะดุดอ่ะ ผมอาจจะต้องรออัปโหลดไอ้คลิปแรกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกดอัดอัดคลิปต่อไปมันก็จะมี delay มีเวลา นะครับ นะเนี่ยอันนี้ไม่มีไม่มี bug ภาพเละนะครับใครใครใครจำได้เลย Dragon Knight สี่ไอ้ตรงภาพอวกาศตรงแรกมันจะมีภาพเละอยู่มุมมุมหนึ่งนะอันนี้เป็นไฟล์สมบูรณ์เลยไม่มีภาพเละนะครับถ้าใครไปโหลดถ้าถ้าลูกค้าไปโหลด ไปโหลดไปโหลด ROM มาจากจากจากเว็บจากอะไรบางทีจะที่บอกจะไปเจอไอ้ไอ้ภาพเละนะครับได้ไฟล์ไม่สมบูรณ์มาเปิดตะเกียบหน้าจอตะเกียบภาพมันจะเละนะครับ นะหรือไปซื้อจากบางร้านที่เขาไม่รู้เนี่ยว่าว่าว่าเว็บบางเว็บมันมีไฟล์ไม่สมบูรณ์อยู่เขาก็ไปโหลดมาเขาก็มา write ให้ลูกค้าก็จะเจอภาพเละแต่ตัวเนี้ย ไฟล์สมบูรณ์นะครับเนี่ย ไม่มีเละนะครับ นะ อืม นะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าอีกรายหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะลูกค้าที่อยู่อัดคลิปที่สามเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมให้ดูล่วงหน้าไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอันนี้ให้จบก่อน New Game แล้วเดี๋ยวจะได้ไปเปิดไตเติ้ลแผ่นที่สองรอไป นะเนี่ยอันนี้ปกติเลยนะครับไม่มีภาพเละภาพอะไรเลยนะครับ กดตัดได้มาไม่ได้ต้องต้องเละมีแต่คุยเร็วอย่างได้อย่างเดียว มีคนแอบดูด้วย ไอเกมเนี้ยไอ Dragon Knight สี่มันเป็นเกมคอมนะครับแล้วก็มีภาพแบบหวือหวาติดเรทอยู่นี้มันเปิดกระโปรงเนี่ย นะฮะไอตะกี้ที่ที่แม่แม่ให้นมลูกก็ใช่นะผมว่าถ้าเป็นภาพของคอมมันน่าจะหวือหวากว่านี้ นะแต่พอมันเป็นเพย์หนึ่งเพย์หนึ่งมันมันมันค่อนข้างเคร่งครัดเรื่องเรื่องไม่มีเรทสิบแปดบวกอะนะครับมันเซ็นเซอร์มันตัดไม่ใช่เซ็นเซอร์ดิมันตัดออกมันให้ตัดทิ้งออกหรือจะทำเป็น แก้แก้ไขภาพใหม่อะไรเงี้ยนะให้มันไม่มีนะครับ เพย์หนึ่งจะไม่ค่อยมีแต่พอพอเพย์สอง เพย์สองยุคแรกๆก็ไม่มีนะนะครับแต่พอยุคไปปลายยุคมันก็จะเริ่มผ่อนผ่อนแล้วเพราะมันเหมือนก็เข้าสู่ยุคใหม่แล้วที่เขาเริ่มเปิดเปิดเสรีทางด้านพวกภาพ ภาพเอ่ออะไรอะภาพลามกอนาจารเหรอมันก็เปิดเปิดขึ้นนะนะ เออเริ่มเริ่มเปิดขึ้นมาเพราะถัดจากนั้นก็คือยุคเพย์สามเพย์สี่อย่างเงี้ยเกมไอ้ที่มันเป็นสิบแปดบวกมันเริ่มมาเยอะ นะถ้าใครแบบถ้าใครเล่นน่ะนะเพย์สี่อย่างเงี้ยโอ้โหบางเกมแบบนะหวือหวามากเลยอะไรเงี้ย นะครับ แต่สมัยเพย์หนึ่งจะไม่มีเลยนะครับเพย์สองก็อย่างที่บอกมันเพย์สองก็มีปลายๆนะช่วงเกมปลายๆยุคอ่ะมันจะมีแต่มันไม่ได้หวือหวาถึงขนาดโป๊อะไรมากมายแค่แบบเออดูเซ็กซี่ดูอะไรเออประมาณนั้นอ่ะมันมีอยู่นะครับเกมเพย์สองมีมีมีแบบแนวนั้นนั้นอยู่ นะครับ อ่ะนะครับโอเคนะมันจะมาคุยนานแล้วกันไอ้นี่กว่าจะเข้า เดี๋ยวผมต้องไปเช็คดูไฟล์ว่ามัน มันมีสะดุดไหมตอนถ่ายเนี่ย เพราะว่ากล้องผมมันเมื่อกี้เวลาเคลื่อนไปเคลื่อนมามัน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 มีหน่วงเห็นชัดเลย นะเพราะว่า ผมกดอัปโหลดไอ้คลิปที่หนึ่งลงไปด้วยไง อย่างที่บอกเราไม่ไม่เคยมีเวลานะ เราต้องทำงานแข่งกับเวลาก็คลิปที่หนึ่งอัดเสร็จอัดเสร็จผมก็กดอัปโหลดอัปโหลดเสร็จผมก็เตรียมคลิปที่สองนะถ้ามันเตรียมเสร็จก็ต้องรีบมาอัดมานั่งรอมันก็เสียเวลาเหมือนกับเสียเวลาตรงนั้นเป็นเวลาเปล่าที่เสียไปอะนะครับ นะ ก็เลยต้องอัดต่อเลย มันตัดอะไรก็ไม่ได้เนี่ยต้องมานั่งคุยเนี่ยมันนานหน่อย <laughs> เมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย ตัดได้มันไม่ได้เลยอะ เนี่ยแต่ทุกภาพจะ จะจะโอเคหมดนะครับไม่มีภาพที่มันเป็นบั๊กเลย นานเกินว่ะ <laughs> ไม่ยอมจบสักที เอ่อ Guitar Freak ก็จะมีสองภาคนะของ พี หนึ่ง มันจะมีตัวแผ่นภาคเสริมอีกอันนะฮะแผ่นภาคเสริมมันก็จะต้องการ ภาคหลักจริงๆแล้วอ่ะ แผ่นภาคเสริมมันก็จะต้องการแผ่นภาคหลักตัวคือตัวเนี้ยในการเปิดเปิดเปิดเล่นแผ่นภาคเสริมนะครับแต่รู้สึกของผมแผ่นภาคเสริมของผมอ่ะ ผมจะได้ตัวที่มันมีไฟที่เขาโมโมโมแผ่นมาแล้วอ่ะ modify แผ่นมาแล้วอ่ะให้ให้มันแบบ <coughs> ไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดภาคหลัก นะเหมือนเขาเขาเอาไฟล์เขาเอาไฟล์ภาคหลักไปใส่ใส่ยัดเข้าไปในในตัวภาคเสริมตัวนั้นแล้วอ่ะนะมันก็เลยไม่ต้องมามาเปิดภาคหลัก เออ มันสามารถ เลือกเล่นเพลง ของภาคเสริมได้เลยอ่ะนะครับโดยโดยไม่ต้องเอาแผ่นภาคหลักมาล่อ นะเหมือนกับมันใส่ไฟล์ไอ้ภาคหลักเข้าไปแล้วอ่ะ
Normal. Select music.
นะก็ภาคเสริมก็ ไม่งั้นปกติมันจะเป็น appendix ไงนะครับก็คือต้องต้องต้องใส่ภาคหลักมาล่อ นะครับ ไม่ทันจริง กีตาร์มันเล่นยากมันต้องกดปุ่มค้างไว้อะเหมือนกับลีดอะ กดคอร์ดค้างไว้แล้วก็ดีด นะก็สั่งภาคสองไอ้ภาคภาคเสริมของมันได้นะครับมันก็ไม่ต้องใช้ภาคหลักนะจริงๆ ไอ้ไอ้แผ่นเสริมผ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 มได้ไฟล์ตัวที่มันโมโมมาแล้ว นะจริงๆแดนแดนมันก็น่าจะทำอย่างนั้นนะไอ้แดนแดนไอ้ที่ ไอ้ไอ้แดนแดนสองที่ ที่เสริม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 สองดิสอ่ะ มันมันน่าจะมีคนทำนะแต่มันไม่มีคนทำมั้งมันไม่มีคนโมโมโมไฟล์มามั้ง อืมมันน่าจะทำนะมีคนทำโมไฟล์ใส่ใส่ตัวไอ้ข้อมูลข้อมูลในที่ ที่ที่ว่ามันต้องโหลดจากแผ่นหลักอะใส่เข้าไปเลย นะมันจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนแผ่น อ่ะทีนี้เอ่ออะไรเอ่ย อีกคนนึงนะที่จะอัดคลิปที่สองเนี่ยก็มีเนี่ยก็สั่งสี่แผ่นเท่ากันเลยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะสั่งสี่แผ่นเข้ามานะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ เนี่ยก็ลูกค้า ลูกค้าก็เนี่ยจ่ายค่าส่งเหมือนกันเลยนะครับ นะจ่ายค่าส่งยี่สิบเก้ากับค่าของนะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นเกมหกสิบสี่ไม่ได้ขึ้นราคาหมดเลยเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นราคานะทีนี้ที่บอกมันก็เลยเหลือสิบสามบาทนะครับเนี่ยหักเท่ากันเลยนะครับสองห้าหกลบสามสิบแปดเท่ากันกับตะกี้เลยนะ ที่ที่ของคนนี้เลยสี่แผ่นเนี่ย นะครับเนี่ยสองห้าหกลบสามสิบแปดนะแล้วก็ ลบค่าของค่าของที่ผมต้องการคือต้องการขายแค่แผ่นละห้าสิบบาทอ่ะก็คือสองร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยที่บอกมันก็เหลือสิบแปดบาทถ้า ผมใส่กล่องใบใหม่ให้ด้วยมันก็เหลือแค่สิบสามบาทสิบสามบาทผมให้สองกล่องมันให้ไม่ไหวนะครับก็เลยขอขอใช้เป็นกล่องกล่องใช้แล้วนะครับแล้วก็คือจะไม่ต้องไม่ลบห้าบาทมันก็เหลือสิบแปด สิบแปดเนี่ยผมให้กล่องสองกล่องไหวอยู่ นะครับ นะ นะครับไม่งั้นก็คืออย่างที่บอกผมต้องขึ้นราคาเป็นแผ่นละหกสิบห้า นะครับ หกสิบห้ามันก็สองร้อยหกสิบเนาะ อ่าใช่ซื้อลูกค้าซื้อจ่ายสองร้อยหกสิบสี่แผ่นเนี่ยแล้วก็อันนี้จะจ่ายค่ากล่องก็พอไหวอยู่ห้าบาท นะครับเนี่ยมันก็ยังเหลือสิบเจ็ดนะฮะหมายถึงว่าใช้กล่องใบใหม่ซื้อให้รวมลบห้าบาทมันก็ยังเหลืออยู่สิบเจ็ดแต่ค่าธรรมเนียมมันอาจจะขึ้นอีกนะน่าจะขึ้นเป็นโดนลดสามสิบเก้าหรือสี่สิบเนี่ยแหละ นะครับ นะ เนี่ยมันก็ยังพอปัดปัดแบบให้ให้สองกล่อง สองกล่องสองใบแล้วก็ใช้ใช้ใช้กล่องพัสดุใบใหม่ซื้อให้ใหม่ก็ไหวอยู่นะแต่ทีนี้มันไม่ได้ขึ้นราคาไงนะครับก็เลยต้องอันนี้ต้องขอใช้แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงลูกค้ารายแรกด้วยนะ ที่ผมบอกไอ้กล่องใช้แล้วอ่ะนะ ในที่สั่งเพเพสองหกเกมเนี่ย นะครับคือมันสองแปดสี่สามแปดสี่ลบห้าหกนะ สามแปดสี่ลบห้าหก นะครับแล้วก็ค่าของมันสามร้อยนะครับ นะ ก็อย่างที่บอกถ้าถ้าถ้าลบกล่องใบใหม่ห้าบาทมันจะเหลือยี่สิบสาม นะ ทีนี้กล่องห้าบาทมันใส่ไม่ได้ไงนะครับคือถ้าผมจะใช้กล่องใบใหญ่ขึ้นสิบบาทแบบซื้อใหม่อ่ะ นะครับมันก็จะเหลือแค่สิบแปดบาทสิบแปดบาทผมก็ให้ให้ได้แค่สองกล่องนะครับแต่ที่เห็นผมเห็นคือผมให้สามกล่องไงสามกล่องเพราะอะไรเพราะผมขอขอขออนุญาตใช้กล่องใช้แล้วนะครับก็คือไม่ต้องไปลบค่ากล่องเนี่ย ยี่สิบแปดเนี่ยผมให้สามไงนะครับแล้วก็ลูกค้าใช้ส่งฟรีมาผมก็แถมให้อีกหนึ่งนะครับก็คือเป็นสี่กล่องนะตามตามที่เห็นในคลิปแรก นะครับเนาะก็จะใช้กล่องใช้แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อใหม่มันต้องซื้อใบหนึ่งสิบบาทนะมันมันกล่องห้าบาทมันใส่ไม่ลง นะครับมันก็จะเหลือแค่สิบแปด สิบแปดมันก็ได้แค่สองกล่องสองกล่องเสร็จแถมให้อีกมันก็สาม สามเสร็จมันก็จริงๆสามกล่องมันใส่ไอ้นั่นลง <laughs> ไอ้ ไอ้แผ่นอะแผ่นเพย์สองลงแต่ผมให้ให้สี่ไงนะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้อ่ะอันนี้เข้าเกมไปก่อน อันนี้คลิปปล่อยมันไตเติ้ลมันเล่นตะกี้สักพักละ เนาะ สวีเดน ใช่ไหม หรือฟินแลนด์วะ อุ้ยอะไรอะ อะไรวะตะกี้ไปชนอะไรระเบิดตุ้มวะ หรือไปยิงไอ้ที่มันเป็นพื้นวะ อ๋อรถถังเหรอ โอ้ยมันชนข้างหลังวะ อืม ยิงตึกพังหมดเลยเว้ย ไม่บอสแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมไวอย่างเงี้ย โอ้ได้มันสั้นๆนะ บอสแล้วอะโอ้ยยิงเลเซอร์ออกมาจากตึก ตายเอ้าไปเก็บไอ้นั่นตายอีกโอ้ อืม โดนช็อตเลเซอร์เต็มๆเลยเมื่อกี้ ไอ้ด่านมันก็เร็วดีกว่าไม่ไม่ได้เยอะเลยเลย อย่างนี้ถ้าเล่นสองคนเซียนๆหน่อยแป๊บเดียวก็จบนั่นน่ะทำ speedrun ได้เลยอ่ะ เออ นะก็เนี่ยอันนี้โปรโมทอีกทีนึงนะก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยกดกดหน้าแรกนะครับมันจะมีโค้ดส่งฟรีตัวนี้นะฮะรูปรถเขียวเนี่ยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเก็บโค้ดเนี่ยกดเก็บโค้ดอันแรกเนี่ยนะครับเก็บมันจะให้เก้าสิบเก้าโค้ดเลยอันนี้ผมใช้ไปแล้วไงนะครับผมเหลือเก้าสิบหกแล้ว นะกดเก็บโค้ดเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ เวลาใช้ซื้อของอะไรก็แนบแนบโค้ดมามันจะมีช่องแนบโค้ดอยู่ นะครับ จริงๆก็ก็คือถ้าลูกค้ากดจากหน้านี้มันก็แนบโค้ดได้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยโค้ดจาก Shopee เนี่ย นะมันก็จะมีส่งฟรีแต่แต่อันนี้ผมไม่ได้เลือกสินค้าไง มันต้องเลือกสินค้าก่อนว่าจะอะไร นะครับเนี่ยก็ใช้ส่งฟรีเนี่ย นะครับ แล้วก็ไปหน้าชำระเงินนะครับมันก็จะไม่เสียค่าส่งเห็นนะมันก็ลด แต่ถ้าสมมุติว่า ตรงนี้ยังไม่ได้เลือกโค้ดนะครับมันไปดูหน้านี้มันจะไม่งง เนี่ย คือตอนแรกเนี่ยมันจะมีค่าส่งเห็นไหมยี่สิบเก้าเนี่ยแล้วเราค่อยใช้โค้ดตรงหน้านี้มันจะไม่งง เนี่ยโค้ด จาก Shopee เนี่ย นะครับ แล้วเราก็เลือกโค้ดส่งฟรีเนี่ยอ่ะ อ่ะต้องเลือกเนี่ย เนี่ยแล้วมันก็จะไม่เสียค่าส่งเห็นไหมเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยใช้อย่างเงี้ยกับร้านผมมานะฮะแล้วผมจะให้โบนัสนะก็คือให้กล่องกล่อง ใส่แผ่นเกมอ่ะเพิ่มไปเลยกล่องหนึ่งนะครับบวกหนึ่งจากจากจากเดอะจากปกตินะแต่ขอให้ลูกค้าซื้อสองแผ่นขึ้นไปมันถึงจะให้ไหวนะครับนะ นะครับ ซื้อถ้าซื้อหนึ่งแผ่นหรือซื้อสองแผ่นแต่ไม่ได้ใช้ส่งฟรีอะไรมามันให้ไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วยังอีกอย่างหนึ่งคือ ตอนนี้ค่าธรรมเนียมมันขึ้นด้วยนะครับแล้วผมบางเกมผมยังไม่ได้ขึ้นราคาเลยนะรู้สึกของวันนี้ทุกคนเลยที่เข้ามาเป็นหกยังเป็นราคาหกสิบสี่อยู่เลยนะครับแล้วค่าธรรมเนียมผมโดนหักหักหักเกินเก้าบาทแล้วไงที่บอกโดนแผ่นแผ่นหนึ่งอ่ะโดนเกินเก้าบาทแล้วเนี่ยทุกรายเลยที่สั่งเข้ามาวันนี้เป็นหกสิบสี่หมดเลย ผมยังไม่ได้ไปแก้ราคาเลย นะ ก็ต้องจะก็จะพยายามแก้ไปเรื่อยๆนะครับแก้ราคาไปเรื่อยๆนะ เพื่อให้มัน หักหักแล้วมันมียอดเหลือแล้วก็แถมแถมแผ่นไปให้ลูกค้านะครับแถมแถมกล่องอ่ะไม่แถมแถมใส่กล่องไปให้ลูกค้า นะให้มันหัก ตรงนั้นไป อันนี้มันเติมพลังอะไรวะเนี่ย มาถึง ที พี มันไม่เต็ม เต็มละ มันสอนนี่หว่า อืมนะครับนะนี่ก็กี่โมงแล้วสี่โมงละ กี่โมงแล้ววะจะสี่โมงแล้วนี่หว่า สามโมงครึ่งสามโมงสามสอง ก็โอเคลองได้พอประมาณอยู่แล้วเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งสี่โมงสี่โมงกว่าๆอัด นะ อืม เดี๋ยวผมไป test คลิปดูก่อน ว่ามัน lag มัน มีหน่วงคลิปหรือเปล่า เพราะมันอัปโหลดไอ้นี่อยู่ นะครับ อันนี้นะ โอเคเลยนะ เนี่ยอย่างที่บอกมันสิบสามบาทเองนะ สิบสิบสามบาทจะให้สองกล่องมันให้ไม่ไหวก็เลยเออขอขอกล่องที่ใช้แล้วแล้วเราก็ไม่ไปลบค่ากล่องใบใหม่ให้ลูกค้าออกไปมันก็จะได้ผมก็จะได้แบบมันก็เหลืออยู่สิบแปดบาทแต่สิบแปดบาทผมคืนคืนให้เป็นสองกล่องให้มันคืนไหวไงนะครับแต่ถ้ามาสิบสามบาทมันคืนมันคืนไม่ไหว เนาะ เพราะว่ากล่องหนึ่งต้นทุนมันก็สิบเอ็ดแล้วนะครับ เพราะว่าซื้อร้อยใบมันหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะฮะ เนาะ ค่าส่งมันก็จะเจ็ดสิบห้าบาทมันกล่องหนึ่งลังหนึ่ง นะแล้วก็ใช้โค้ดใช้อะไรมันก็ได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันก็ต้องไปจ่ายใช้โค้ดมันก็ต้องไปจ่ายค่าส่ง นะไอ้ใช้ใช้ส่งฟรีมันก็ต้องจ่ายค่าของเต็มนะครับมันก็พอๆกันนะนะเฉลี่ยมันก็ใบละสิบเอ็ดแล้วแถมเวลาซื้อเยอะๆเนี่ยชอบเจอปัญหากล่องมันแตก นะฮะกล่องที่มันแบบมันใส่อยู่ขอบๆแบบบางทีเขาไม่ได้กันกระแทกมาแล้วมันถูกกระแทกกล่องแตกนะบางทีเจอล็อตหนึ่งโอ้โหเจอแตกมาห้าห้าหกใบอะนะครับ มันก็เสียไปฟรีอีกนะก็ถึงบอกมัน มันจะบอกว่าซื้อกล่อง สิบเอ็ดเออสิบเอ็ดบาทแต่ แต่ผมใช้ส่วนลดส่วนอะไรมันก็มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะนะเพราะว่ามันมีกล่องแต่กล่องอะไรนะครับมันก็เฉลี่ยหักไปนะนะหักกับไอ้ที่ใช้ส่วนลดใช้อะไร นะครับ เนี่ย แล้วผมก็แถมให้ลูกค้าไปนะมันก็เกิน แล้วเนี่ยเราขึ้นค่าธรรมเนียมแล้วด้วยนะร้านไม่รู้ขึ้นอีกเปล่า ขึ้นขึ้นขึ้นหนีหนีค่าธรรมเนียมด้วยหรือเปล่า นะ ร้านที่ขาย แต่ผมก็อย่างที่บอกผมมีความจำเป็นต้องหนีนะก็คือขึ้นจากหกสิบสี่บาทเป็นหกสิบห้านะครับเพราะว่า ผมอยากจะได้คืออยากจะได้เงินประมาณห้าสิบบาทต่อแผ่นนะนะค่าของผมนะครับค่าค่าที่ผมทำเนี่ยแผ่นละห้าสิบบาทต่อแผ่นนะครับแต่อย่างที่บอกเวลาแถมเถิมแถมอะไรเนี่ยมันก็เกินอยู่แล้วนะครับแถมเกินอยู่แล้วยังจะมาตัดค่าทำค่าทำอ่าค่าแผ่นไม่ให้ผมได้ถึงห้าสิบมันก็ไม่ไหวอะนะเพราะอย่างที่บอกบางบางบางอลูกค้าบางออเดอร์อะไรผมก็ แถมนู่นแถมนี้มันเกินไปอยู่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ห้าสิบบาทเนี้ยเป็นราคาที่ผม ตึงไว้ตั้งนานแล้วนะครับนะ ขายราคาห้าสิบบาทมาตั้งนานแล้วไม่ได้ตึงไว้ไม่ได้ขึ้นเลย นะครับ นะ โอเคแล้วเนาะอ๋อยังขาดอีกแผ่นหนึ่ง <laughs> ยังขาดไอ้ Metal Slug อีกแผ่นหนึ่ง Metal Slug ก็จะมีภาคสองด้วยนะครับ ภาค X เอ้ยไม่ใช่ภาคสองภาคสองมันไม่ได้ลง ไม่ได้ลงเพย์หนึ่ง มันเป็นภาค X นะ ชื่อภาค X แต่มันก็คือมีความเหมือนกับภาคสองแหละ คือถ้าเรา อ่า มันจะมีของ เพย์สองอ่ะ มันจะเป็น Metal Slug รวม รวมหก หกภาคนะครับ มันจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X เนี่ย ก็จะเป็นหกภาคนะครับ ผมลองเปิดเล่นภาคสองดูแล้ว มันก็มีความคล้ายกับภาค X นะครับ คือมันแค่เปลี่ยนศัตรูบางตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนฉากจากสว่างเป็นมืด <laughs> โทน โทน โทนสีฉาก จากสว่างเป็นฉากมืดนะ แต่มันเหมือนกันเลยอ่ะ ฉากมันเหมือนกันเลยนะ ผมดูแล้ว มันก็คือตัวเดียวกัน แต่หมายถึงว่าไอ้ภาค X อะมันทำมันเหมือนกับเป็นตัว prototype อ่ะ ก่อนออกภาคสองอ่ะ ว่าง่ายๆนะ แต่ภาคสองมันไม่ได้ลงในเพย์หนึ่งไง เพย์หนึ่งมันมีแต่ Metal Slug หนึ่งกับ X นะฮะ แล้ว <coughs> เพย์สองมันก็ไปไปออก Metal Slug สามเลยมั้ง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตัวรวมนะ ทางญี่ปุ่นนะออกภาคสาม สี่ ห้า แล้วก็ภาค สาม ดี มั้ง เออ แล้วก็ออกมีตัวรวมนะ ก็สั่งภาค X ได้นะ อันนี้ก็ลูกค้าใหม่มั้ง อันลูกค้ารายเนี้ยไม่ได้เคยสั่งมาก่อนนะ ลูกค้ารายนี้ รู้สึกจะไม่เคยสั่งมาก่อน ก็จะมีภาค X ก็แหละ โอ้ย ตายเลย นะครับ มีภาค X ด้วยนะ โอเคนะครับ เนี่ย เรียบร้อย ลองให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ นะ สวัสดีครับ ก็ประมาณเนี่ย ยี่สิบห้านาทีคลิปนึง ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณครับผม